สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของชาวพฤษภนะรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ช่องนี้เป็นการดูแบบตะวันตก Western Astrology นะคะ ไม่ต้องงงเนาะ คือการวัดการ เขาเรียกว่าอะไรคำนวณวันเวลาเนี่ยมันไม่ตรงกันกับศาสตร์ไทยนะคะ ให้คิดว่าเฮ้ยศาสตร์ไทยก็อย่างหนึ่งศาสตร์จีนศาสตร์สากลก็อย่างหนึ่งนะคะ ถ้านับคร่าวๆผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ด ขอโทษ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์จะดูดาวอังคารดาวพุธถ้ารู้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเค ในส่วนของชาวพฤษภนะคะ ต้องมองว่าจุดเด่นสำคัญของคุณในช่วงปีนี้นะสำคัญมากๆเลย ก็คือในเรื่องของการ อ่ะ ลืมไปก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ Happy New Year ขอให้ชาวพฤษภทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองนะคะ ชื่อเสียง ความสำเร็จ ความรักนะคะ สุขภาพดีนะคะ อะไรที่ตัวเองต้องการเนี่ยขอให้ได้มานะคะ แล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนับถือบูชาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้แบบดลบันดาลให้ท่านประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมเนาะ โอเค เริ่มกันดีกว่านะ จะบอกว่าในส่วนของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ พฤหัสเนี่ยเขาจะเข้ามาในเรื่องของการงานชื่อเสียงความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันออกสื่อออกหน้านะคะ เหมือนคุณแบบเดินขึ้นไปรับรางวัลบนโพเดียมอะแบบคือสปอตไลท์ไฟส่องหน้า คนจะรู้จักคุณเยอะ คุณจะมีชื่อเสียงสำเร็จได้เยอะมากๆเลยนะคะ เอ่อ ต้องบอกว่าพฤหัสเนี่ยมันเดินเร็วนะในรอบปีนี้นะคะ เดินปุ๊บปับเนี่ยย้ายมุมแล้วนะ คือช่วงมกราถึงพฤษภาคมนะคะ งานงานแบบ ชื่อเสียง คนรู้จักสปอตไลท์บอกไปแล้วคือดีมากๆเหมาะกับคุณ เพราะหลังจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณพฤษภาถึงกรกฎาคม พฤหัสมันจะเข้าไปอยู่ในเรื่องของเพื่อนฝูง connection เหมือนพอชื่อเสียงคุณเยอะขึ้น connection คุณก็เยอะขึ้น นะคะ สังคมหรือแม้แต่การที่คุณมีเป้าหมายชีวิตระยะยาวเนี่ยคุณก็จะชัดกับตัวเองมากขึ้น แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย พฤหัสมาเดินถอยหลังนะคะ ก็ช่วงสิงหาถึงธันวาคมมันกลับมา แสดงว่าโอกาสค้างคางานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะทำตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยคุณได้กลับมาสะสางทำให้จบ อาจจะได้ไปรับเอาไอเดียจาก connection มา แล้วหลังจากนั้นก็มาทำทำทำแล้วก็สานต่อให้เสร็จสิ้นนะคะ ในช่วงสิงหาถึงธันวาคมมันอาจจะไม่ใช่ช่วงที่คุณจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ เป็นโปรเจกต์ที่คุณคิดไว้ตั้งแต่ต้นปีนี่แหละนะคะ เอามาทำเนาะ แล้วก็พฤหัสนะคะก็ฉากกับยูเรนัสนะคะ ซึ่งยูเรนัสเนี่ยก็อยู่ในเรือนที่หนึ่งเรือนของคุณเองนะคะ มันจะมีใช้คำว่าโอกาสที่ดีมากๆอ่ะ การปรับเปลี่ยนการโยกย้าย การที่คุณปล่อยตัวเองไปตามธรรมชาติอะค่ะ ว่าด้วยความที่เป็นพฤษภอ่ะ คุณจะเป็นทั้ง fixed sign เป็นทั้งธาตุดิน เป็นทั้ง อ่า เขาเรียกว่า เอ่อ หยาหยินเนาะ เป็นธาตุราศีที่ค่อนข้างอยู่กับที่มากๆ เวลาที่ดาวเข้ามาเนี่ยค่ะ ยูเรนัสเข้ามาเหมือนเขาจะเข้ามาสอนคุณให้คุณรู้จักการปล่อยวาง ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ ถ้าคุณสามารถทำสิ่งนั้นได้นะคะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จการงานเนาะ หรือบางคนถ้าทำอะไรออนไลน์ ถ้าทำอะไรที่แบบปุบปับทำ ถ้าแบบไม่ค่อยวางแผนอะฉันทำเลยอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยโอเค แต่ถ้าสมมติว่าคุณ plan มานานนานๆเนี่ย อาจจะยากในเรื่องที่แบบจะได้ทำเนาะ ตรงนี้จังหวะเป็นแบบ เฮ้ย ปุบปับฉันทำ ทำ ทำเลย แบบไม่ได้ plan มาล่วงหน้าแบบเนี้ยก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า เสา เสาเนี่ยก็เข้ามาเรือนที่สิบเหมือนกัน แล้วด้วยความที่เสาเขาจะเดินแบบเดินช้า คล้ายๆกระต่ายกับเต่าเนาะ เสาเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเดินอยู่ในเรือนที่สิบเนี่ย แล้วเขาจะอยู่อีกเกือบสามปีนะคะ หลักๆคือปีนี้เนี่ย คือก็ต้องบอกว่างานที่มันได้รับมาเนี่ยก็เหนื่อยหนักมากขึ้นเป็นพิเศษ ทีนี้ต้องระวังในเรื่องของศัตรูเปิดเผย เรื่องความรักคู่ครอง คดีความต่างๆเนี่ยต้องระวังมากหน่อย เหมือนคุณเองอะค่ะ บางทีไปโฟกัสเรื่องงานได้รับผิดชอบในเรื่องงานมากขึ้นจนลืมละเลยสิ่งเหล่านี้ หรือว่าแบบไปเหยียบเท้าใครได้ง่ายได้ต้องระวัง โอกาสมันมีเข้ามาคือจริง แต่ว่าเสาเข้ามาคือต้องผะความต้องการให้คุณรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะก็บอกว่าเฮ้ย เอ่อ อย่าประมาทอะ อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทแบบเอ้ยฉันโอกาสมาฉันทำอะไรก็ได้แบบเนี้ยมันไม่ควรเนาะ ควรจะคิดเยอะๆ วางแผนแบบยาวๆแบบทั้งปี ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้เดือนนี้ฉันเงินมาสมมติล้านหนึ่งฉันใช้เลยเต็มที่ อ้าวแล้วแบบ สิบสอง สิบเอ็ด เดือนที่เหลือแบบเนี้ยมันไม่มีแล้วไม่ได้นะ คุณต้องแบบประหยัดแล้วก็คิดเยอะๆนะคะ แล้วก็วางแผนแบบระยะยาวเยอะๆเลยนะคะ ทีนี้ช่วงที่เสาฉากกับยูเรนัสเนี่ยมีกุมภามิถุนาธันวานะคะ เวลาที่มันทำมุมฉากกันอ่ะเป็นมุมที่เขาจะสร้างความกดดันให้ตัวคุณเองค่อนข้างจะเยอะ คุณจะรู้สึกได้ถึงเหมือนกับ power struggle หรือว่าแบบเป็นการแบบโดนบีบให้ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ โอเคละพฤหัสเข้ามาทำมุมฉากเหมือนกัน แต่เสาร์ก็เข้ามาทำมุมฉากเหมือนกัน เหมือนกับเขาจะพยายามมาทำให้คุณแบบต้องเปลี่ยนไป เช่นบางคนอะสมมติถ้าเทียบให้ฟังเรื่องงาน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปอยากจะไปอยู่แล้วเนี่ย บางทีเวลาเสาร์เข้ามาทำมุมฉากกับยูเรนัสอะเหมือนกับโดนบีบให้ต้องเปลี่ยนอะเหมือน crab walk อะเออฉันต้องหาทางเดินสักทางนึงแหละ ฉันแบบไปตรงๆไม่ได้ ก็ฉันต้องแบบตะแคงตะแคงไปให้มันหลุดพ้นออกมาจากตรงนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะ วันช่วงยูยูเรนัสนะคะ ดาวนี้ก็ยังอยู่ในเรือนที่หนึ่งของคุณเอง แล้วก็จะอยู่ในองศา เจ็ดถึงสิบห้า องศา แล้วก็ถ้าเวลามันเข้ามา เพราะมันเป็น fixed sign เนาะ ก็จะเป็นองศาที่ แปด กับ เก้า องศาเนี่ย ต้นช่วงกับก่อนครึ่งปีเนี่ย คุณจะค่อนข้างมีความกดดันจริงจังซีเรียส เหมือนกับคุณจะมีความเป็น fix ที่ fix เต็มที่ แต่ทีเนี้ยมันจะค่อนข้างสับสนนิดนึง ฉันจะปรับตัวไหม ฉันจะไม่ปรับตัวดีอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้นะ ถ้าแนะนำเนี่ยก็ขอให้ปล่อยไหลไป พยายามปล่อยวางให้ได้ ปล่อยไป ปล่อยไป เออ ฉันแบบปรับตัวก็ได้ อะไรเงี้ย คิดอย่างนี้ได้มันจะดีกับคุณมากเลยนะคะ แล้วก็เนปจูนนะคะ ก็ยังอยู่ในราศีมีน ซึ่งอยู่ในเรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณนะคะ ปีนี้ก็ยังอยู่อีกองศาที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศานะคะ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของเพื่อนฝูง connection เนี่ยค่ะ บางทีเขาจะนำพามาซึ่งความเดือดร้อนในเรื่องการเงินให้คุณได้ ต้องระวังมากๆ หรือบางทีอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้พากันกับเพื่อนนะ ไปแบบปฏิบัติธรรม ทำสมาธิสวดมนต์เนี่ย บางทีอ่ะ เพื่อนที่เข้ามาเนี่ย คือเขาจะนำพามาซึ่งความแบบ เหมือนมาหลอกคุณได้ง่ายได้อะ คุณต้องระวังนิดนึงเนาะ บางทีเนปจูนเนี่ย คือจริงๆทุกดาวมันมีทั้งดีและไม่ดี แต่เนปจูนอ่ะมันจะเป็นภาวะแบบหลงเชื่อใจดีเกินไป โดนเอาเปรียบได้ง่ายได้ แต่ว่าข้อดีๆของเขาคือเขาเป็นคนโชคดี โอเค เพื่อนดีๆนำพามาซึ่งเขาเรียกว่าการทำให้คุณทำบุญมากขึ้น แต่มันก็จะมีสักกลุ่มสักก้อนนึงแหละที่ทำให้มาเอาเปรียบกับตัวคุณ แล้วด้วยความที่เนปจูนเนี่ยมันอยู่ช้ายาวนานมากเลยนะ เดินไม่พ้นสักทีหนึ่งเนี่ย เลยมองว่าใจเย็นๆ คิดดีๆ มีสติเยอะๆนะคะ พลูโตนะคะ ก็ยังอยู่ในมังกร ซึ่งอยู่ในเรือนที่ เก้า ของคุณ อยู่ที่องศา ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา อยู่มาสักพักแล้วก็ยังอยู่ต่อไปนะคะ ก็ต้องบอกว่า มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง การตามหา จิตวิญญาณความเชื่อ spiritual ทำนองนี้นะ เยอะมากเหมือนกัน แล้วก็คือด้วยความที่พลูโตเข้ามาเขาเรียกว่ามาทำลายล้างเสามาครั้งหนึ่งอะมันสามปีใช่ป่ะ แต่พลูโตเนี่ยแบบ ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีอะไรเงี้ย มันยาวนานมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณย้อนกลับไปมองเนี่ย เวลาเขาเข้ามาทีเนี่ย เขาจะเปลี่ยนแปลงเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เหมือนทำอะไรที่มันแบบ เปลี่ยนไปเลยโดยสิ้นเชิงแบบเนี้ยได้นะคะ แล้วก็ถ้าเวลาที่มันมาโดนกับมุมอื่นๆนะ เช่นโดนอาทิตย์อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะรู้สึกได้ถึงการที่แบบ เฮ้ย ฉันต้องเปลี่ยนแปลง ฉันจะไปโฟกัสกับเรื่องนี้ เรื่อง อะ เรื่องการเรียนต่อระดับสูง เรื่องจิตวิญญาณความเชื่อ เรื่องเกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ย อย่างมหาศาลเลยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของโหนดนะ โหนดเนี่ยก็ยังอยู่ในเมถุนแล้วก็ธนู ซึ่งเป็นเรือนที่สองกับเรือนที่แปดของคุณ ก็ สมแล้วกับเป็นพฤษภก็คือเป็นช่วงเวลาของการหางานหาเงินเยอะมากๆนะคะ ยังตามหาสิ่งที่รู้สึกว่า active income คือสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็มันจะชัดในเรื่องของการสื่อสาร บางคนอาจจะมีการเขียนขายสอนแปลล่าม เอ่อ communication ทั้งหลายแหละ เป็นที่ปรึกษา consult coaching อ่า หมอดูก็ได้นะ แบบนี้ค่ะ เกิดขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็มี Eclipse นะคะ เริ่มกันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ ขอโทษ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ก็มี Solar Eclipse ขอโทษ Lunar Eclipse นะคะ เกิดขึ้นใน Sagittarius แล้วก็ Gemini ก็คือเรื่องการหาเงินนี่แหละ ช่วงจังหวะหาเงิน จบเปลี่ยนโปรเจกต์การหาเงิน หรือว่าเป็นลักษณะของการเปลี่ยนการให้คุณค่าตัวคุณเองที่มันมากขึ้น ฉันรู้สึกว่าคนนี้เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตฉันแบบต่ำลง ไม่ได้ฉันต้องตัดคนนี้ออกไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วพอหลังจากนั้น สิบ มิถุนายนนะคะ Solar Eclipse นะคะ ก็คือ เอ่อ Gemini อีกแล้วนะ ก็มันจะเป็นการเปลี่ยนรูปลักษณ์ เปลี่ยนสิ่งที่คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็เขาเรียกว่ามันมาโดนขั้วตรงนี้ Lunar Eclipse Solar Eclipse เกิดขึ้นก็คือช่วงช่องทางการหางานหาเงินใหม่ๆนะคะ ค่อนข้างจะชัดเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็บางทีถ้าเป็นในเรื่องอื่นๆ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความรัก เรื่องการให้คุณค่าตัวเอง พอคุณให้คุณค่าตัวเองมากเท่าไหร่ คนก็จะเข้ามาดึงดูด sex appeal เพิ่มมากขึ้นได้ แล้วก็ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ Lunar Eclipse ที่ Taurus พฤษภนะคะ อยู่ไหน อยู่ตัวเองคุณเอง เปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง ทั้งหลายทั้งแหล่ เปลี่ยนความเป็นคุณ เปลี่ยนชีวิต การงาน การเงิน ความรัก ทุกอย่างสิ่ง เปลี่ยนจบลงได้ ฉันจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้ว ฉันจะเป็นคนที่แบบเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นแบบเนี้ยได้ แล้วก็ สี่ ธันวาคมเนี่ย Solar Eclipse ก็อีกรอบหนึ่ง วันที่ สิบสาม ขอโทษ โอ๊ย พูดผิด สี่ ธันวาคม เกิดที่ สิบสาม องศา Sagittarius ก็คือเรื่องการเงิน คุณจะหางานหาเงินได้ดีมากขึ้น รู้จากช่องทางการ launch project พวก เอ่อ passive income การลงทุนต่างๆ พวกนี้ทำได้นะคะ แล้วก็เอ่อถ้าใครรอแบบความรักสุขถอยหลังเนี่ย ก็มีเกิดขึ้น สิบเก้า ธันวาคมเนาะ เอ่อ ตรงนี้ของคุณก็ถอยหลังอยู่ในเรือนที่ เก้า ความรักใครที่แบบห่างหายแฟนสายฝอสายกอสายอะไรก็แล้วแต่ของคุณเนี่ย มันหายไปนานแล้ว จะวนกลับมาปลายปีหน้าได้นะคะ หรือแม้แต่การเงินที่ได้มาจากพวกออนไลน์ต่างๆ เงินเก่าๆเนี่ยได้วนกลับมาได้เหมือนกัน พุธถอยหลังนะคะ ปีนึงก็ สามสี่ รอบนะคะ เริ่มกันตั้งแต่มกราคม สามสิบ มกราถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ ถอยอยู่ในเรื่องการงาน งานเก่าๆวนกลับมาให้ได้ชื่นใจได้ลองทำงานเก่าเนาะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับชื่อเสียง สิ่งเดิมๆ คนเดิมๆ นำพามาซึ่งโอกาสที่ดีให้คุณได้ ยี่สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ อันนี้ถอยหลังในเรื่องของการหาเงินอีกแล้วนะคะ ช่องทางนี้ดีมากๆ และพอช่วงปลายปีก็ สามสิบ กันยาถึง สิบแปด ตุลาคมก็ถอยหลังใน Libra ก็อยู่ในเรือนของการงานนะคะ มองแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงจันก็ทำคลิปรายเดือนให้อยู่แล้วนะ แต่อันนี้คือเป็นการภาพรวมคร่าวๆของแต่ละราศีนะคะ จะเห็นได้ว่าพฤษภปีนี้เนี่ยเรื่องงานเรื่องเงินคุณเด่นมากๆ คุณจะแบบที่บอกไปอะว่าต้องปล่อยไหลอะ พฤษภอะเป็นราศีที่ค่อนข้างดื้อที่สุดใน สิบสอง ราศีเนาะ ดูเงียบๆแต่ว่าดื้อเพียบนะคะ ก็คือแบบไม่ได้ก็เหมือนกับดื้อเงียบอะ ไม่ค่อยจะฟังใครอ่ะ คุณต้องคิดได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ บางทีเขาอยากจะมาปรับมาสอนคุณให้คุณปรับเปลี่ยน ปรับไปตามธรรมชาติ เปลี่ยนไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะ ดีมากๆ จะดีขึ้นมาก แล้วก็ที่บอกไปชัดๆ ปีนี้ธีมเงินมาแบบเพียบเลย พึบพับเลยนะคะ ชื่อเสียงความสำเร็จมานะคะ แล้วก็ ที่ให้ระวังก็คือเรื่องเพื่อนฝูง connection นี่แหละค่ะ ที่จะให้ระวังมากเป็นพิเศษนะคะ เอ่อ บางทีคนเราก็ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าใครดีไม่ดียังไง แต่บางทีความเข้ากันไม่ได้แบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เลือกคบเพื่อนให้ดีนิดนึงเนาะตรงนี้ รับกล้องนิดนึง อันนี้จังจะเป็นการหยิบไพ่ในแต่ละเดือนนะคะ คร่าวๆให้นะคะ ลองดูนะ แล้วก็แผนๆดูก็ได้แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค เดือนที่หนึ่งนะคะ ก็ Devil นะคะ อันนี้ต้องระวังบางคน เอ่อ Devil อ่ะ มันเป็นไพ่แบบซาตาน เป็นโซ่คล้อง โซ่ตรวนคล้องอยู่อ่ะ อะไรก็แล้วแต่ การงานการเงินความรักเนี่ย มันจะค่อนข้างหนักเป็นพิเศษนะคะ ถ้าทำงานเทาๆได้จะดีมากนะคะ ขายสีเหรอหรือยังไงนะคะ หรือเป็นลักษณะของพวกเหล้าบุหรี่ผับเทค หรือความกิเลสของคนจะดี แต่ถ้าไม่อย่างนั้นจะแปลว่างานเนี่ยค่อนข้างหนักมาก ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากโซ่ตรวนตรงนั้นได้ ความรักเนี่ยอาจจะแบบ สองสาม คนในความสัมพันธ์ได้นะคะ ไม่หลุดกันสักทีหนึ่งนะคะ เดือนที่สอง The Empress นะคะ เป็นไพ่ตัวแทนคุณเองเลยนะ จะสวยขึ้น จะหล่อขึ้น จะมีการลอนช์ผลงานใหม่ๆออกมา มีการผลิต การคิด การผลิต การสิ่งที่แบบ เฮ้ย มันสร้างสรรค์ผลงานให้คุณเอง ความรักก็ดี มีแบบดอกไม้แบ่งบาน ผลิบานนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ๆได้นะคะ เจอคนราศีพฤษภก็ได้ อันนี้อาจจะเจอคนราศีมังกรเนาะ ทีนี้เดือนที่สามเนี่ย สองดาบ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะรู้สึกต้องเลือก ไม่ชัดเจนในชีวิตว่าจะเอายังไง มันมีโอกาสเข้ามาเยอะ ตัวคุณเองต้องอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทำสมาธินะคะ อาจจะเป็นการทำสมาธิจริงๆ หรือว่าลองเขียนลองจดดูก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบสับสน โอกาสเข้ามาเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ พอเดือนที่สี่เนี่ยมันได้ไพ่หกเหรียญ หกเหรียญเนี่ยเหมือนกับเราให้เงิน ให้คุณค่าอะไรบางอย่างไปแล้วมันไม่ได้ตามกลับมาที่คุณต้องการนะคะ เหมือนเศรษฐีที่ให้เงินขอทานเนี้ย เราจะคาดหวังการได้กลับมาของขอทานของเงินจากขอทานก็คงจะยากเนอะออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าคุณให้ก็คือให้ไป ไม่ต้องคิดอะไรจะดีกว่านะคะ เรียกว่าปิดทองหลังพระก็ได้ หรือให้คิดว่าเฮ้ยถ้าทำงานไปฉันทำเหนื่อยมากแต่ฉันไม่เห็นได้เงินตามที่ฉันต้องการเลย ให้เราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราฝึกฝนเหมือนเด็กที่ทำงานใหม่ๆอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณจะเอาเงินแบบ ห้าหมื่นแสนหนึ่งก็มันก็ยากเนอะออกมาถ้าจบใหม่มาไม่เคยทำงานอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะให้คิดว่าตอนนี้เรียกว่าเขาให้คุณแล้วเป็นการค่าซื้อแบบประสบการณ์อย่างเงี้ยจะดีกว่าเนาะพอเดือนที่ห้านะคะ อันนี้ระวังนิดนึงเนาะได้ไพ่เจ็ดดาบเป็นไพ่ของการโดนขโมยผลงานนะคะ ติฉินดินทานะคะ ว่าร้ายต่างๆนะคะ คือจริงๆเวลาที่ได้ไพ่นี้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าใครจะมาขโมยผลงานมันยากมันจะแบบไปห้ามเขามันก็คงยากอะแต่คุณอะมาโฟกัสที่ตัวเองดีกว่าอย่าแบบไปโฟกัสที่เพื่อนแบบเฮ้ยคนนั้นนั้นทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะคะหรือถ้าจะให้ระวังก็คือเรื่องความรักเนาะแบบ cheating นอกใจแบบนี้อาจจะมีเกิดขึ้นได้ต้องระวังคุณไม่มีกิ๊กคู่คุณก็อาจจะมีกิ๊กได้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะพอเดือนที่หกนะ Page of Swords เข้ามาก็คือในเรื่องของเอ่อการติดต่อสื่อสารพูดคุยการเรียนต่อนะคะมันมีโอกาสมีโปรเจกต์ที่คุณอยากจะทำอยากจะเรียนอยากจะนำเสนอได้หรือว่าถ้าคนที่เข้ามาก็น่าจะเป็นคนธาตุลมเด็กกว่านะคะเมถุนตุลกุมได้พอเดือนที่เจ็ดนะคะตรงนี้ได้ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะคะมันเหมือนกับความรู้สึกไม่พร้อมความรู้สึกเหมือนกับมีคู่แข่งตลอดเวลารู้สึกตัวเองต้องกัน ต่อสู้เอาไว้เห็นไหมว่ารองเท้าเนี่ยคนละข้างกันนะรองเท้าคนละคือคุณรีบมากอะไม่ทันแล้วฉันต้องแบบ หาไม้พลองมาเพื่อปัดป้องไม่ให้ใครมายืน มาขึ้นมาถึงพื้นที่ที่ฉันปกครองอยู่อะไรทำนองนี้นะหรือถ้าความรักก็แล้วแต่อาจจะมีคู่แข่งหรือใครที่เข้ามาเนี่ยบางทีคุณอาจจะกันไม่ให้เขาเข้ามาเต็มที่แบบยังไม่เปิดใจก็ได้อ่ะพอถัดมาจากนั้นนะคะคนเก่าๆวนกลับมาโอกาสเก่าๆคนเก่าบ้านเก่าสังคมเก่านะคะนำพามาซึ่งสิ่งดีๆให้กับตัวคุณได้รวมไปถึงคนรักเก่าๆด้วยเช่นกันหรืออะไรที่มันเด็กๆกว่าคุณถ้าเจอแฟนก็แฟนหน้าเด็กก็ได้นะคะ เดือนที่เก้านะคะ King of Swords นะคะมีการเจรจาติดต่อพูดคุยนะคะที่มากขึ้นได้เป็นราชาถือดาบอะเป็นไพ่ถึงราชานะเพราะฉะนั้นเนี่ยความฉลาดการคิดคำพูดคุณจะดีมากทำอะไรออนไลน์คือดีมากหรือคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนธาตุลมถุนตุลกุมก็ได้ พอเดือนที่ สิบ Queen of Pentacles เงินใหญ่เข้ามาถ้าที่ผ่านมาต้นปีรู้สึกแบบฉันเหนื่อยเหลือเกินท้อเหลือเกินเดือนนี้คุณได้เงินมาแบบก้อนใหญ่มหาศาลนะคะแล้วคุณก็โอเค ยังรู้สึกโฟกัสกับเรื่องนั้นหรือใครที่อยากตั้งครรภ์มีบุตรก็มีโอกาสเหมือนกันเจอความรักเป็นคนธาตุดินได้กันพฤษภมังกรเขาบอกให้ใช้เหตุผลเยอะๆนะคะอย่าใช้อารมณ์มากนิดนึงเดือนสิบเอ็ดนะคะ Temperance นะคะเป็นภาวะแบบมามาไปไป มันยังไม่ settle เลยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายเกิดขึ้นได้นะคะหรือเขาบอกว่าคุณอย่าคาดหวังอะไรเยอะอย่าเอา วัตถุหรือว่าอย่าเอาจิตใจเยอะต้องแบบสมดุลทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน ถ้าคุณมีสติคิดได้โอกาสใหม่ๆที่ดีมากมันก็เข้ามาหาคุณนะคะ เดือนสุดท้ายอ่าได้ไพ่ Page of Swords ขอโทษ Page of Wands คลิปนี้พูดผิดเยอะก็ขอกราบขอโทษด้วยนะคะ Page of Wands นะคะ เป็นลักษณะของการที่คุณมีไอเดียใหม่ๆ อยากทำงานทำเงิน อยากมี passion อยากทำสิ่งนี้นะคะ ความรักก็คงได้เจอกับคนที่เป็นเด็กกว่าได้เหมือนกัน ถ้าไฟเมษสิงห์ธนู ปีนี้มองธีมเด็กมาอยู่นะธีมเด็กคนเด็กๆเข้ามาอยู่นะ ก็ถ้ามองแล้วเนาะตรงนี้หลักๆเลยเนี่ย เป็นช่วงที่ให้ระวังนะคะ ดูความสัมพันธ์นะ ก็ หก เหรียญ หก ถ้วยนะคะ สิ่งที่โอเคละผลบุญหรือว่าสิ่งที่คุณทำไปเมื่อตอนต้นปีเนี่ย พอมาปลายปีช่วงเดือนเท่าไหร่ แปด เนี่ย มันก็จะได้ผลิดอกออกผลโอกาสเก่าๆวนกลับมาให้คุณได้ เหมือนคนที่คุณเคยช่วยเหลือไป หรือว่าความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำไปแล้วมันยังไม่ได้แบบตามที่คุณต้องการ หรือว่าเหมือนฉันทำให้คนนี้เยอะมากเลย เขายังไม่เห็นคุณค่า มันจะมาปลายปีค่ะ ที่มันจะมาเห็นคุณค่าคุณนะ อยู่ที่คุณจะเอาไม่เอาหรือเปล่า หรือว่างานก็เหมือนกัน สิ่งที่คุณทำไปตอนครึ่งปีแรกเนี่ยค่ะ มันเหมือนเป็นการเรียนรู้ประสบการณ์บอกไปแล้วว่า บางทีสิ่งที่เราทำไปเราจะคาดหวังเฮ้ยเงินฉันต้องได้เยอะแบบเนี้ย บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ เพียงแต่ว่าให้คิดไปว่าสิ่งที่คุณทำไปอ่ะ มันดีกว่าการที่คุณไม่ทำอะไรเลย มันดีกว่าการที่คุณแบบ เฮ้ยทำแล้วไม่ดีไม่ทำดีกว่าอย่างเงี้ย เออ มัน มันอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นอยู่แล้วแหละ ถ้า take action นะ เพราะฉะนั้นให้เป็นการเรียนรู้แล้วสุดท้ายแล้วโอกาสต่างๆเนี่ยมันจะกลับเข้ามาหาคุณได้ และจะเห็นได้ว่า สิ่งที่เป็นอันเนี้ยระวังหน่อย ขโมยผลงานเนาะ อาจจะ ถ้าเป็นแจงอ่ะ แจงจะแบบ ฉันก็ต้องทำให้ฉันให้ดีที่สุดแหละ เออ ฉันก็เป็นตัวของฉันเองอย่างเงี้ย คือใครจะมาลอกผลงานเราก็ลอกไป แต่ว่ามันมีแจงแค่หนึ่งเวอร์ชันอะมันมีฉันแค่คนนี้ ถ้าเขารักเราอ่ะ เดี๋ยวเขาก็มาทำกับเรา มาเรียนกับเรา มาดูดวง หรือมาปรึกษาความรักกับเราเองอย่างเงี้ย อันนี้คือนิยามของแจงนะ คุณก็ลองดู คือทำตัวเองให้เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นตัวเองมากที่สุดอะค่ะ เคยฟังชื่ออะไรนะ แพร คุณแพรที่เป็นไฮโซอะ เขาบอกเหมือนมีแฟนคลับเขามาถามว่า เนี่ยทำยังไงอยากเป็นเหมือนพี่ แล้วเขาพูดว่า ไม่ได้หรอก เพราะฉันมีคนเดียวอย่างเงี้ย เออ คืออะไรแบบนี้จะว่า เออ เนี่ยผู้หญิงแบบนี้ แต่เขาก็มีความมั่นใจสูงเนาะ คือจริงๆถ้าเรามั่นใจแบบนั้นได้เนี่ย ยังไงใครก็มาทำอะไรคุณไม่ได้อะค่ะ แต่ที่จะให้ระวังเนี่ยก็คือช่วงเดือนห้ากับเดือนเจ็ดเนาะ ที่บางทีมันจะส่งผลต่อเนื่องมาจากในเรื่องของการขโมยผลงาน หรือว่าติฉินนินทาว่าร้าย แล้วก็ไปสู่ในเรื่องของตรงนี้นะคะ ทำให้เขาเรียกว่าการสั่นคลอนนะคะ ใน ในเรื่องนั้นๆนะ แต่สุดท้ายอาจารย์มองว่าถ้าคุณทำตัวเองให้ดีขึ้นอะโฟกัสที่ตัวเองอะ มันก็ต้องสู้อะอยากแนะนำเนาะอันนี้ช่วงนี้แจงได้ลองฟังหนังสือเสียงนะคะปกติฟังพอดแคสต์อยู่แล้วแต่ว่าลืมไปว่าเอ้ยมันมีหนังสือเสียงด้วยก็ตอนนี้ก็มีแบบหนังสือเสียงของภาคไทยอะเยอะแยะมากมายเลยเนาะ ลองหาฟังดูนะคะมันจะอย่างน้อยอะ เราทำอะไรไม่ได้อะเหมือนกับที่บอกไปว่าโควิดมันผ่านไปแล้วอะ เราแต่เราได้อะไรกับปีนี้บ้างเราได้อ่านหนังสือเพิ่มขึ้นไหมเราทำตัวเองให้ดีขึ้นบ้างไหมเราเป็นคนที่น่ารักขึ้นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยลองลองดูบางทีการดูดวงอะส่วนหนึ่ง มันเป็นแค่ให้กำลังใจแต่จริงๆแล้วเราควรจะต้องหาทางออกให้กับชีวิตด้วยจริงๆด้วย solution จริงๆ การที่คนมาดูดวงเพราะว่าอาจจะมีปัญหาหรือความไม่สบายใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณหาต้นตอได้ว่าอะไรล่ะคือสิ่งที่คุณไม่สบายใจอะค่ะแล้วกลับไปหาถึงต้นตอของปัญหา Google เอาก็ได้อ่านหนังสือฟังอะไรที่มันดีๆหรือว่าคุยกับคนที่เขามีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนแบบนี้ก็ได้มันน่าจะช่วยคุณได้มากขึ้น กว่าการที่มาดูดวงแต่ดูดวงก็เป็นกำลังใจให้คุณนี่แหละแต่คือถ้าทำสิ่งนั้นได้มันจะแก้ไขได้ตรงประเด็นมากกว่าเนาะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
Twenty-one days, so I just wanna make sure.
จะ มีแฟน ไหม เขาจะเป็นคนดีไหมรูปพรรณสันฐานเขาจะเป็นอย่างไรหรือ
Okay, but I wanna make sure that that happens because I don't want
คนที่เข้ามาเนี่ยใช่ เนื้อคู่หรือเปล่า
to
ก็ต้องบอกว่า
it,
คำถามพวกนี้นะคะจะหมดไปสำหรับ
it is you. So if, if you want to close, I will close.
คน ที่สนใจ ในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตก
But we wanna get this done.
ในเรื่อง ความรักนะคะ
But I just wanna make sure that, um,
มีข่าวดีมาบอกค่ะแจงกำลังจะเปิด
you know, that, that we're trying to get, you know, we're getting through the wire transfers.
คอร์สโหราศาสตร์ ตะวัน ตกคู่รักนะคะให้กับ
It's all secure.
ท่านผู้ฟังนะคะเผื่อว่าผู้ใดที่มีความสนใจนะคะ
Everything is documented.
เนื้อหานะคะที่จะสอนเนี่
It should happen, but I just wanna make sure that
ย ก็จะ เป็นในส่วนของการอ่านดวงความรักจาก
somehow or another we contact together.
Natal Chart ก่อนเลยแล้ว
I wanna make sure that the attorney
ก็การอ่านดวงความรักจาก Synastry Chart
calls you or you call him, and I get this extra twenty-one days.
จาก Composite Chart การดู Soulmate การดูการแต่งงานนะคะ
Okay, I don't wanna take it's, I'm exhausted too.
ก็เผื่อถ้าใคร สนใจนะคะทัก แจงมาได้นะคะขอบคุณ ค่ะ
Yeah, I'm exhausted. Thanks.